macOS 15 iPhone Mirroring ใช้ iPhone บนเครื่อง Mac สำหรับการเริ่มใช้งาน iPhone Mirroring นะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องอัปเดตเครื่อง Mac ของเพื่อนๆนะครับให้เป็น macOS 15 Sequoia ก่อนนะครับ และก็ iPhone ของเพื่อนๆเนี่ยจำเป็นที่ต้องอัปเดตเป็น iOS 18 ก่อนนะครับ เพื่อที่จะสามารถใช้งานฟีเจอร์ iPhone Mirroring ได้นะครับ ซึ่งเวลาที่เพื่อนๆอัปเดต macOS มาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นตัวของแอปพลิเคชัน iPhone Mirroring เนี่ยขึ้นมานะครับที่หน้านะครับรวม Launchpad ของเพื่อนๆเลยเนาะ และสำหรับการเรียกใช้งาน iPhone Mirroring นะครับ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้อง sign in Apple Account เดียวกันนะเพื่อให้เขาเนี่ย sync ข้อมูลกันนั่นเองเนาะและเวลาที่เราเรียกนะครับใช้งานแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะสามารถลิงก์กันได้อย่างง่ายๆเลยนั่นเอง ทุกครั้งที่มีการใช้งาน iPhone Mirroring นะครับตรงนี้เนี่ยหน้าจอของ iPhone ของเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดับไปก่อนนั่นเองเนาะตรงนี้ก็จะไม่สามารถใช้งาน iPhone ไปด้วยได้นั่นเองครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับเชื่อมต่อ iPhone Mirroring กันเลยนะครับก็เรียกใช้งานนะครับแอปพลิเคชัน iPhone Mirroring ขึ้นมานะครับและจากนั้นเนี่ยก็กด Continue เลยครับครั้งแรกในการเชื่อมต่อของเขานะครับเขาก็จะให้เราเนี่ย enter password นะครับที่เป็น password iPhone ของเรานะใส่เสร็จแล้วนะครับ iPhone ของเราและก็ตัว macOS เนี่ยเขาก็จะเชื่อมต่อกันแล้วนะครับสำหรับการแจ้งเตือนนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับว่าต้องการที่จะให้การแจ้งเตือนของ iPhone เนี่ยมันไปขึ้นบนเครื่อง Mac ของเราหรือเปล่านะครับถ้าต้องการก็กด allow ไปได้เลย ถ้าสมมุติว่าไม่ต้องการหรือว่าไม่อยากจะให้พวก notification นะครับมันมารบกวนหรืออะไรเนี่ยตรงนี้ก็กด don't allow ไปนะครับแล้วก็กด get start ไปได้เลยครับตรงนี้นะครับสำหรับการใช้งาน iPhone ทุกครั้งเนาะถ้า iPhone ของเรามีการล็อกหรือว่ามีการใส่รหัสผ่านอยู่เนี่ยเราก็สามารถใช้ตัว Touch ID นะครับสามารถสแกนนิ้วนะครับที่เครื่อง Mac ของเราได้เลย ตรงนี้ก็จะเข้ามาที่ตัวของ iPhone ของเราแล้วนะครับและสำหรับใครนะครับที่สงสัยว่าiPhone Mirroring เนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตหรือเปล่า หรือว่าต้องเชื่อมต่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะครับตรงนี้ขออธิบายคร่าวๆนะครับว่าสำหรับ iPhone Mirroring เนี่ยการทำงานของเขานะครับก็จะเหมือนการทำงานของ AirDrop นั่นแหละที่จะมีการส่งสัญญาณนะครับ Wi-Fi และก็ Bluetooth เพียงเท่านั้นนะครับที่เรานะครับไม่จำเป็นที่ต้องเชื่อมต่อเครือข่าย Wi-Fi หรือว่า cellular ของเราเลยนะครับซึ่งจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่า iPhone ของ Phone เนี่ยไม่มีการเชื่อมต่อนะครับ 5G หรือว่าไม่มีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับแต่ว่าก็สามารถเชื่อมต่อนะครับ iPhone Mirroring ได้เนาะนี่นะครับก็มีการเปิด Wi-Fi เอาไว้นะครับแต่ว่าไม่ได้มีการเชื่อมต่อใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับแต่ว่าก็ยังสามารถใช้งาน iPhone Mirroring ได้นั่นเองครับนี่นะครับเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าเวลาที่เราเลื่อนนะครับดูเมนูต่างๆ ดูแอปต่างๆ แล้วนะครับเขาก็จะมีความลื่นไหลนะครับแบบว่ามากๆเลยนะถึงแม้ว่า phone จะไม่ได้มีการเชื่อมต่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับทั้งตัวของ Wi-Fi เองนะครับหรือว่า cellular เอง ตรงนี้เขาก็สามารถส่งสัญญาณนะครับได้ดีเลยเนาะต่างจาก Mirroring หน้าจอแบบอื่นนะครับที่จะแบบว่าต้องจำเป็นที่ต้องเชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าจำเป็นที่ต้องเชื่อมต่อกับเครือข่ายแบบ cellular นั่นเองเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับของ Apple นั่นเองครับแต่ว่าถ้ามีการเชื่อมต่อนะครับผ่านตัวของ Wi-Fi หรือว่า cellular เองเนี่ยความลื่นไหลนะครับมันก็จะมีมากขึ้นนั่นเอง และทุกครั้งนะครับเวลาที่เรากลับมาใช้ iPhone เนี่ยแล้วเราแบบว่ามีการ wake ปกติแบบนี้มันจะยังไม่หลุดนะครับทุกคนแบบว่าหน้าจอติดอะตรงนี้ก็ติดเหมือนกันนะแต่ถ้าสมมุติว่าเมื่อใดก็ตามนะครับที่เรามีการ wake หน้าจอนะแล้วก็มีการแบบว่าสแกน Face ID หน้าของเราผ่านแล้วเนี่ยตัวของ iPhone Mirroring ของเราเนี่ยก็จะเด้งออกทันทีนะครับจะถือว่าเป็นการแบบว่ากลับมาใช้ตัวของ iPhone นั่นเองครับแต่ถ้าสมมุติว่ามีการกลับมาใช้นะในส่วนของ iPhone Mirroring เนี่ยเขาก็จะสามารถเชื่อมต่อกันได้แบบรวดเร็วเลยซึ่งทุกครั้งที่เรามีการแบบว่าสแกนหน้ากลับไปที่หน้าจอ Home หลักแบบนี้เขาก็จะขึ้นทุกครั้งเลยนะครับว่า iPhone เนี่ย was used from Mac นั่นเองซึ่งอันนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับว่าiPhone ของเราเนี่ยถูกใช้ไปอะไรไปบ้างนะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ตั้งนะครับ password สำหรับตัวของปลดล็อกรหัสผ่านตัวเครื่องอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแจ้งเตือนเพื่อให้เจ้าของเนี่ยได้รับทราบถึงความปลอดภัยของ iPhone ตัวเองนั่นเองครับ และเวลาที่เราเชื่อมต่อแบบนี้นะครับหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะจะใช้งานยังไงนะครับใช้งานไม่ถูกเนาะตรงนี้นะครับก็เริ่มใช้งานไปพร้อมๆกันได้เลยนะเวลาที่เราเชื่อมต่อแบบนี้แล้วนะครับเราก็สามารถใช้ trackpad ของเราเนี่ยเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เหมือนกับที่เราเนี่ยใช้งานบน iPhone ของเราเนาะแต่สำหรับการกดปุ่ม Home ล่ะสมมติว่าโฟนกดเข้าไปที่ Reminder นะครับตรงนี้เราก็จะเห็นแถบบาร์ด้านล่างนะครับเรากดไปได้เลย1ทีมันก็จะออกแบบนี้เลยนะหรือว่าเลื่อนไปที่ด้านบนครับมันก็จะมีปุ่มนะครับที่เป็นแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับเขาก็จะเป็นการกลับมาที่หน้า Home นั่นเองครับและสำหรับการกด App Switcher นะครับก็สามารถกดได้เนาะเลื่อนไปที่แถบด้านบนเหมือนกันครับแล้วก็กดไปที่ App Switcher นะครับก็สามารถเลื่อนดูแอปได้ว่าเรากดแอปอะไรไปบ้างครับอันนี้ก็จะเป็นการควบคุมนะครับสำหรับการทำงานของ iPhone คร่าวๆนะและสำหรับการพิมพ์ล่ะเราจะพิมพ์ได้ไงบ้างนะครับตรงนี้ก็สามารถใช้งานนะครับคีย์บอร์ดที่อยู่บนเครื่อง Mac ของเราเนี่ยพิมพ์ไปได้เลยนะครับอันนี้ก็สามารถพิมพ์ได้อย่างง่ายๆเลยนะครับผ่านตัวคีย์บอร์ดของเรานั่นเองครับและตรงนี้ข้อสังเกตนิดนึงนะครับสำหรับ Control Center และ Notification นะเวลาที่เลื่อนจากด้านขวาลงมาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวของ Control Center เนาะหรือว่าถ้าเป็นด้านซ้ายนะถ้าสมมติว่าเราเลื่อนลงมาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวของ Notification นั่นเองเนาะแต่ว่าจะยังไม่สามารถกดได้นะครับและตรงนี้เวลาที่เราต้องการที่จะดู Notification ล่ะเราจะดูตรงไหนนะครับถ้าเพื่อนๆมีการเปิดนะครับการอนุญาต Notification จากตัวของ iPhone เนี่ยมาที่บน Mac นะครับอันนี้เขาจะอยู่ที่ Notification ของ Mac เลยนั่นเองก็สามารถกดมาได้นะครับที่ด้านขวาบนนะครับที่เป็นเวลาตรงนี้เนาะตัวของ Notification นะครับของ iPhone ทั้งหมดก็จะขึ้นมาที่ตรงนี้นั่นเองก็จะสามารถดูการแจ้งเตือนต่างๆของ iPhone เนี่ยบน Mac ได้เลยนะครับผ่านตัว Notification ของ Mac นั่นเองครับแล้วถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะกดเข้าไปดูนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนี่นะครับมันก็จะเป็นการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับต่อจากโทรศัพท์ของเราได้เลยนั่นเองครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเขาก็จะมี option มาให้เราเลือกเหมือนกันนะครับที่เป็นโอเคแล้วก็ Reply เนาะอันนี้เราก็สามารถ Reply ไปได้เลยนั่นเองครับ ถัดมาสำหรับการใช้งานกล้องกันบ้างนะครับผ่านแอป iPhone Mirroring แบบนี้แล้วเนี่ยจะสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าไม่สามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งแอปกล้องของ iPhone เองก็ดีนะครับหรือว่าแอปกล้องที่เป็นแอป Third Party นะสมมุติว่าโฟนเข้ากล้องนะครับสำหรับแอป iPhone นะนี่นะครับก็จะไม่สามารถใช้งานกล้องได้นะครับเขาก็จะขึ้นแจ้งเตือนมาเลยนะครับว่า iPhone camera is not available from Mac นั่นเองหรือว่าถ้าเป็นแอป Third Party เองก็ดีนะครับสมมุติว่าเป็น Instagram นะครับนี่เขาก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะครับว่า iPhone is not available เหมือนกันนั่นเอง อันนี้ก็จะเหมือนกันเลยนะครับทั้งแอปกล้องของ iPhone นะครับและก็แอป Third Party นั่นเองครับ และสำหรับการโทรกันบ้างนะครับสำหรับการโทรเพื่อนๆสงสัยว่าเอ๊ะจะโทรผ่านตัว iPhone Mirroring ได้เลยหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็ลองมาให้แล้วนะครับสำหรับการโทรที่เป็นการโทรผ่านเครือข่ายปกติในตรงนี้จะยังไม่สามารถโทรได้นะ สมมุติว่าเวลาที่เรากดไปแล้วนะครับมันก็จะกดไม่ได้อย่างเงี้ยทุกคนตัวของ iPhone มันก็จะขึ้น fail แบบนี้นั่นเองครับอันนี้ก็จะไม่สามารถโทรได้เหมือนกันนะครับรวมไปถึงการโทรผ่าน FaceTime แล้วก็แอป Third Party อื่นๆนะสำหรับการโทรผ่าน FaceTime นะครับนี่ตรงนี้นะครับ iPhone ของเราก็จะขึ้น fail แบบนี้เหมือนกันนะครับซึ่งก็ไม่สามารถที่จะโทรนะครับผ่านตัวของ iPhone Mirroring ได้นะครับอันนี้ก็จะแนะนำให้ไปโทรผ่านตัวของ iPhone จะง่ายกว่านะครับถ้าสมมุติว่าเราโทรผ่านแอป Third Party ละสมมุติว่าเป็นแอป Instagram แล้วกันนะครับปึ้งตอนกดโทรเนี่ยเหมือนมันจะโทรได้นะครับทุกคนตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่ามีการรับไปแล้วนะครับก็จะไม่สามารถโทรได้นะครับ iPhone ของเราเนี่ยก็จะขึ้น iPhone in use เลยนะแล้วก็เสียงเนี่ยมันก็จะไปออกที่ iPhone ของเราแทนนั่นเองครับแบบนี้เลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการโทรผ่านแอป Third Party นั่นเองที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะโทรนะครับทุกอย่างผ่านตัวของแอป iPhone Mirroring ได้นั่นเองครับ
ทิ้ง e-waste กับ AIS สามารถติดตามขยะได้ทุกชิ้นด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนกับแอปพลิเคชัน e-waste Plus ที่จะช่วยติดตามขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่เราทิ้งตั้งแต่ต้นทางเมื่อเราทิ้งลงกล่องรับขยะ หรือขั้นตอนทำลายเพื่อช่วยกระตุ้นให้คนอยากนำขยะอิเล็กทรอนิกส์มาทิ้งให้ถูกวิธี เช็คจุดรับขยะอิเล็กทรอนิกส์ไกลบ้านง่ายๆ พร้อมนำส่งไปกำจัดอย่างถูกวิธีที่ AIS Shop และจุดรับทิ้งกว่า 2,500 แห่งทั่วประเทศ สามารถเช็คจุดรับทิ้งได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ
มาที่การ playback วิดีโอกันบ้างนะครับ อย่างเช่นการเล่น YouTube นะครับ หรือว่าการเล่นแอป Streaming ต่างๆ เนี่ย เราสามารถดูได้ผ่านแอป iPhone Mirroring เลยหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าสำหรับแอป YouTube หรืออะไรเงี้ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกแอป Streaming ที่เสียเงินอะไรแบบนี้นะครับ เขาก็จะไม่สามารถดูได้นะครับ หน้าจอของเขาก็จะเป็นสีดำไปนั่นเองเนาะเดี๋ยวโฟนจะเข้า YouTube ให้ดูก่อนนะครับ เวลาที่เรากดมาแบบนี้นะครับ นี่เราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ามันอาจจะมีความกระตุกบ้างอะไรบ้างเนาะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ อันนี้สัญญาณของโฟนมันจะไกลนิดนึงนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยแบบว่าเสถียรสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆที่อยู่ใกล้หรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบว่าลื่นมานิดนึงนะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวของ Playback ของเขาเนี่ยจะติดนะครับในส่วนของ Dynamic Island มานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตอยู่นิดนึง มันก็เหมือนแบบว่า feel ที่แบบเราใช้งานตัว Playback ที่อยู่บนiPhone นั่นเองครับ อันนี้ก็จะเหมือนกันเลย และเวลาที่เรากด ออกไปนะครับนี่เขาก็สามารถแสดงได้แบบว่าลื่นไหลมากเลยนะ เวลาที่เรากด playback หรือนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็สามารถกด PIP ได้เหมือนกันนี่เราก็ใช้ touchpad นะครับกดย่อขยาย zoom in zoom out ได้แบบนี้นะครับใช้งานได้นะครับแต่ว่าก็แนะนำให้ใช้งานแบบว่าผ่านตัวของคอมไปเลยหรือว่า iPhone ไปเลยตรงนี้มันก็จะมีความแบบว่าลื่นไหลกว่านะครับหรือว่าพวกแอปสตรีมมิ่งต่างๆ คือพวกหน้าแอปอะไรเงี้ยเข้าได้ปกตินะครับแต่ถ้าสมมติว่าเข้าในส่วนของ Playback แล้วอะหน้าจอของเขามันก็จะดำไปเลยนะครับมันก็เหมือนกับว่าเป็นการ cast screen นั่นแหละซึ่งก็ไม่รองรับนะครับก็จะรองรับเพียงแค่การดูผ่าน iPhone เพียงเท่านั้นครับ และสำหรับแอปธนาคารนะครับหลายๆแอปเนี่ยโฟนก็ได้ลองเข้าแล้วนะครับซึ่งก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับเขาก็ขึ้นแจ้งเตือนมาเลยนะครับว่าไม่สามารถดำเนินการต่อได้นะครับอันนี้ก็จะขึ้นแจ้งเตือนเหมือนกันหลายๆแอปเลยอันนี้โฟนก็ลองมาให้แล้วนะครับ และสำหรับถัดไปนะครับนั่นก็คือแอปล็อกนั่นเองที่เราล็อกแอปเอาไว้นะครับใส่ Face ID ไปเนาะซึ่งก็ให้ความปลอดภัยมาอีกหนึ่งระดับนะครับสำหรับ iOS 18 เนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชันนี้อยู่นะซึ่งเวลาที่เราใช้งานบน Mac ล่ะเราจะใช้ยังไงนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่ามีความปลอดภัยมากๆนะครับสมมุติว่าตัวแอป Photo เนี่ยโฟนมีการล็อกแอปไปเนาะซึ่งเวลาที่เราสแกนนิ้วนะครับที่เครื่องตัว Mac ของเราเนี่ยเขาก็จะเข้ามาได้เลย ซึ่งก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆนะครับนี่ก็สามารถกดใช้งานได้ตามปกตินะครับสำหรับแอป Photo อะไรแบบนี้เนาะ และถัดไปครับสำหรับการใช้งาน AirDrop กันบ้าง ถ้าสมมติว่าโฟนเนี่ยกำลังใช้งาน iPhone Mirroring อยู่นะครับ แต่ว่าต้องการที่จะส่งรูปจาก iPhone เครื่องนี้มา iPhone อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวโฟนจะลองทำให้ดูนะ สมมติว่าโฟนต้องการที่จะแชร์รูปนี้นะครับไปที่ iPhone เครื่องนี้นะ นี่นะครับกดไปปึ้ง ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กดตอบรับได้เลย ก็จะสามารถส่งนะครับผ่าน iPhone Mirroring ได้เลย แต่ถ้าสมมุติว่า iPhone เครื่องอื่นเนี่ยส่งมาที่ iPhone ของเรานะครับ จะรับได้หรือเปล่าตรงนี้ไม่สามารถที่จะรับได้นะครับ เขาจะไม่เด้งเข้ามาที่ Mac นะครับ แต่ว่าเขาจะเด้งมาที่ตัวของ iPhone แทนนะ แบบตึดึงแบบมีความแบบสั่นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็บอกว่าเครื่อง iPhone เครื่องอื่นเนี่ยกำลังต้องการที่จะส่ง AirDrop มาหาคุณนะครับ เราก็สแกนหน้าแล้วก็มารับที่ตัวของโทรศัพท์แทน แล้วก็กด accept ผ่านหน้าจอตรงนี้ไป ก็เป็นการรับแบบว่า AirDrop ผ่านตัวของ iPhone แทน ซึ่งก็สามารถส่งได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถที่จะรับได้นั่นเองครับ โอเค ถัดมากันที่การคัดลอกการวางไฟล์ต่างๆกันบ้างนะครับ หลายๆ คนคิดว่าเวลาที่เราเนี่ยสามารถใช้ iPhone Mirroring แบบนี้ได้แล้วเนี่ย ก็อยากจะแบบว่าคัดลอกไฟล์แบบก๊อปไฟล์อะไรง่ายๆใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เหมือนกับที่ทุกคนคิดเอาไว้นะครับทุกคน เวลาที่เราต้องการที่จะคัดลอกไฟล์อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีวิธีที่แบบค่อนข้างที่จะยุ่งยากสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับการคัดลอกรูปภาพผ่านแอป Photo ของตัว iPhone เนี่ยสมมุติว่าเวลาที่กดเข้าไปนะครับสำหรับการคัดลอกจาก iPhone มาที่ Mac ของเราเนี่ยตรงนี้สามารถทำได้เหมือนกันแต่ไม่สามารถที่จะดึงออกมานะครับจากแบบว่าตัวของ photo ที่แบบว่าเป็นหน้า preview ได้เลยนะ ดึงรูปออกมาสักรูปเนี่ยเวลาที่เรากดค้างแล้วดึงออกมา มันไม่สามารถที่จะคัดลอกออกมาได้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องกดไปนะครับเลือกไฟล์ที่ต้องการเนาะสมมุติว่าโฟนเลือกรูปนี้กับรูปนี้นะครับแล้วก็มากดตรง 3 จุดตรงนี้นะฮะแล้วก็กด Copy แล้วก็กดคลิกขวาที่เครื่อง Mac ของเรานะครับแล้วก็กด Paste ไป มันจะเป็นการคัดลอกผ่าน Universal Clipboard นั่นเองครับทุกคนมันไม่ใช่เป็นการที่แบบว่าคัดลอกจาก iPhone มาวางบน Mac นะครับมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับอันนี้ก็ทำความเข้าใจกันนิดนึงก่อนนะครับอ่ะเวลาที่เราวางมาแล้วนะครับรูปที่เราได้มันก็จะแบบว่าได้ตามที่เราต้องการนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆต้องการที่จะแบบว่าก๊อปรูปนะครับจากตัวของ Mac เนี่ยมาวางบน iPhone ล่ะทำได้ไหมนะครับวางรูปลากรูปมาเลยเนี่ยจะยังทำไม่ได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามีการคัดลอกผ่านแอปไฟล์นะครับไฟล์ที่เป็นไฟล์ของเราอะสมมุติว่าต้องการก๊อปรูปนี้แล้วก็มาวาง มันก็จะเป็นการคัดลอกผ่าน Universal Clipboard เหมือนกันนะครับนี่ก็จะขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเราอีกทีซึ่งการ Mirror iPhone ตรงนี้มันเป็นการแบบว่าสะท้อนภาพหน้าจอเฉยทุกคนมันไม่ได้เป็นการที่แบบว่าเชื่อมต่อกับตัวของโน้ตบุ๊กหรือว่าตัวของ Mac ของเราโดยตรงเลย อันนั้นจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ อันนี้ก็ไม่สามารถที่จะคัดลอกได้อิสระได้ขนาดนั้น เมื่อกี้นะครับเราคัดลอกไฟล์จากตัวของ Mac ของเราเนี่ยไปวางที่ iPhone ใช่ไหมครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองคัดลอกไฟล์นะครับจากตัวของ iPhone ของเราเนี่ยมาวางที่ Mac กันบ้าง อันนี้ก็ขั้นตอนเหมือนกันเลยก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ 2 นิ้วนะครับกดคลิกขวานะครับไปที่ไฟล์ที่เราต้องการนะครับแล้วก็กด Copy แล้วก็มาวางที่เครื่อง Mac ของเราครับซึ่งก็เหมือนเดิมเป็นการคัดลอกแบบ Universal Clipboard เหมือนกันนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นการคัดลอกไฟล์แบบระหว่างเครื่องแบบนี้นี่เองเนาะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเพื่อนนั่นแหละครับว่าแบบว่าจะเร็วแค่ไหนอะไรยังไงนะครับถ้าเน็ตเพื่อนๆดีเนี่ยมันก็จะเร็วนิดนึงครับแต่ถ้าสมมติว่าสัญญาณอาจจะอ่อนหรืออะไรแบบนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับว่าแบบจะได้หรือไม่ได้ อันนี้ก็ลองไปใช้งานกันดูครับโอเคครับเป็นไงกันบ้างสำหรับการใช้งานคร่าวๆของ iPhone Mirroring เนาะสิ่งที่โฟนนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่โฟนแบบว่าใช้มาก่อนหน้านี้ในระยะหนึ่งนะครับก็เห็นทั้งข้อสังเกตข้อดีอะไรต่างๆนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าเอ๊ะเราจะใช้ iPhone Mirroring กันไปทำไมนะครับแทนที่แบบว่าจะหยิบโทรศัพท์แล้วก็มาใช้ได้แบบไวๆเลยแบบมันไม่ดีกว่าหรอนะครับซึ่งต้องบอกได้เลยว่ามันก็มีข้อดีอยู่นะครับทุกคนหลังจากที่โฟนได้ใช้มาเนาะข้อดีอย่างแรกเลยนะครับที่โฟนรู้สึกได้เลยนั้นก็คือเขาจะช่วยลดอาการวอกแวกของเราได้เยอะมากนะครับบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราทำงานนะครับเราก็ต้องการความแบบว่าเป็น professional นะครับนั่นนู่นนี่เจ้านายอาจจะเดินมาเราก็ไม่อยากที่จะจับโทรศัพท์ เราก็สามารถใช้ในส่วนของแอป iPhone Mirroring เนี่ยเพื่อใช้งานโทรศัพท์ของเราได้นะครับและอย่างที่2นะครับมันช่วยลดการจับโทรศัพท์ไปได้มาก เวลาที่เราอาจจะทำงานบน Mac อยู่นะครับแล้วอยากจะแบบว่าใช้งาน iPhone นะครับเราก็สามารถเรียกแอปตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็เชื่อมต่อ iPhone ของเราได้อย่างง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ลื่นไหลมากๆนะครับทุกคนมันก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้เราได้อย่างมากเลยนั่นเอง และอย่างที่ 3 ที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับนั่นก็คือเราเนี่ยสามารถใช้งานนะครับในส่วนของแอปที่ไม่เคยมีใน Mac มาก่อนนะครับอย่างตัวของแอป IG Pinterest หรืออะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นของเกมก็อาจจะเป็นเกมที่แบบว่ามีเฉพาะที่อยู่บนใน iPhone เท่านั้นนะครับ เราก็สามารถใช้หรือว่าเล่นในส่วนของตรงนี้ได้นะครับ ผ่านตัว iPhone Mirroring นั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าช่วยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถแบบว่าทำงานต่อเนื่องกันได้แบบดีมากๆนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าอยากจะชื่นชม Apple มากๆครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ iPhone Mirroring นะครับที่ช่วยทำให้เราเนี่ยใช้งาน iPhone นะครับบนเครื่อง Mac ได้อย่างง่ายๆเลยนะครับและก็ช่วยลดนะครับการจับโทรศัพท์ลงไปได้เยอะเลย อันนี้ก็จะทำให้เรานะครับมีความ professional มากยิ่งขึ้นนั่นเอง และสำหรับใครครับที่มีคำถามเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับ iPhone Mirroring นะครับก็สามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ครับและสำหรับวันนี้ครับโฟนต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ